Finger food นะคะก็คือแปลตามตัวเลย finger ก็คือนิ้วเนาะ food ก็คืออาหารนะคะ ก็คือเมื่อนำมาประกอบกันคำว่า finger food เนี่ยมันก็คืออาหารที่เราสามารถใช้นิ้วมือเนี่ยหยิบเพื่อรับประทานเองได้ค่ะ ซึ่งก็จะมีอีกคำหนึ่งที่ใกล้เคียงกันกับ finger food นะคะ ก็คือ บี แอล ดับเบิลยู นะคะ ซึ่งความแตกต่างกันระหว่าง finger food กับ บี แอล ดับเบิลยู เนี่ยก็คือตัว finger food นะคะ ก็คือจะเป็นการที่เราจะเตรียมให้น้องเนี่ยทานอาหารเองบางอย่างนะคะในมื้ออาหารเท่านั้นเนาะ โดยขนาดอาหารเนี่ยก็คือจะเป็นขนาดอาหารที่พอเหมาะที่เด็กจะหยิบกินเองในช่วงวัยนั้นๆอ่ะแต่ก็จะยังมีอาหารตามวัยก็คือจะมีอาหารบดหรือว่าอาหารอาหารบดนิ่มหรือว่าอาหารต้มที่มันกึ่งนิ่มประกอบอยู่ในมื้ออาหารนั้นด้วยนะคะ แต่ในขณะที่ บี แอล ดับเบิลยู เนี่ยมันก็คือจะเป็นการเน้นการรับประทานอาหารเป็นวิธีการรับประทานอาหารที่ให้เด็กเนี่ยหยิบจับกินเองเนาะให้